แฟนคลับขอจิ้น เบลล่ากับผู้ชายคนนี้ ดีกรีนักธุรกิจเศรษฐีเมืองลาว เบลล่าถ่ายรูปกับหนุ่มคนนี้ เป็นนางเอกสาวที่โสดสวยและรวยมากจริงๆค่ะ สำหรับเบลล่าราณี ที่หลายคนต่างจับตามองในเรื่องของความรัก ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้บอกว่า ตอนนี้หัวใจยังว่างไม่ได้โฟกัสแล้ว ปล่อยไปตามธรรมชาติ ชินกับความโสดแล้วด้วยแม้ว่าเบลล่าจะบอกอย่างนี้ แต่หลายคนก็เชียร์อยากให้เจ้าตัวมีแฟนเหมือนกันค่ะ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้เผยคลิปที่เบลล่าไปร่วมงานอีเวนต์ และพบปะกับแฟนคลับหนุ่มชาวลาว มีดีกรีเป็นธุรกิจเศรษฐีเมืองลาว เป็นพ่อค้าออนไลน์ และได้รู้จักดาราไทยหลายคน ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวก็ได้นำคลิปมาลง ติ๊กต็อก ส่วนตัวของตัวเองด้วยงานนี้มีแฟนคลับหลายคนที่ติดตาม ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายค่ะ ชื่นชมในความเคมีเข้ากันดีของเบลล่ากับหนุ่มคนนี้ โดยต่างเข้ามาเชียร์กันยกใหญ่ อาทิ เขาเป็นใคร ทำไมเคมีเข้ากันเข้ากัน บ่าววินเศรษฐีเมืองลาว หน้าตามีความละไม้คล้ายกันเวลายิ้ม ยิ้มสวยเหมือนกัน ทำไมหน้าคล้ายกันจัง ทำไมเรามองว่าเขาเคมีเข้ากัน น่ารักอะ ผู้ชายก็น่ารัก คิดว่าเบลล่าเปิดตัวแฟนใหม่ทำไมรู้สึกว่าเขาเหมาะสมกัน เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ก็มีคนเข้ามาสอบถามว่าหนุ่มคนนี้เป็นใคร ซึ่งก็มีคนเข้ามาอธิบายว่าผู้ชายคนนี้ชื่อวิน เป็นพ่อค้าออนไลน์ของเมืองลาว ใจบุญอารมณ์ดีเหมือนพิมรี่พาย แถมหล่อด้วยรวยด้วยค่ะ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆ อาทิ มีคนถามว่าผู้ชายใคร เราคนดังเมืองลาวเด้อใจ ก็ดีใจบุญนำ ถ้าเปรียบอยู่ฝั่งไทยก็พอๆกันกับน้องดิวใจบุญ เอ้ยเบลล่าใส่ชุดลาวงามหลายเด้ พี่เบลใส่ชุดลาวสวยมากๆ เบลล่าสวยมากๆเลยค่ะ พี่ผู้ชายโง่เฮงดีมาก ทำไมเรามองว่าเขาแค่มีเข้ากัน แพงเด้ทั้งสอง น่ารักอะ ผู้ชายก็น่าฮัก งามมากคิดว่าเบลล่าเปิดตัวแฟนใหม่ ทำไมรู้สึกว่าเขาเหมาะสมกัน ทำไมรู้สึกว่าเขาเหมาะสมกันจัง หลายๆการนะคะ ยิ้มเหมือนกันมาก หน้าดันคล้ายกันเฉย ทำไมดูแล้วน่ารักไปหมดทุกตรง เหมือนดูบุพเพสันนิวาสเลย เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไวรัลฟีดโป หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Daragossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ